Om Shanti.
โอมชานติ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนกันยายนปีสองพันยี่สิบ
Today is first September twenty twenty-two
สอง เราจะฟังสาระของเมรี
and we shall listen to the essence of today's Murli.
ในวันนี้
In the essence, Baba says,
ในสาระ บาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
sweet children, you Brahmins now have to interact with even
ลูกบ รามินเดี๋ยวนี้จะต้องมีปฏิสัมพันธ์ ด้วยความสูงศักดิ์มากกว่า
greater royalty than the deities,
เทพ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกนั้น
because
ได้มาเป็น
you now belong to the incorporeal
ของผู้ที่ไร้ตัวตนและสกุลอันสูงส่งที่มีตัวตน
and corporeal elevated lands. The question from today's Murli,
คำถามของเมรี ในวันนี้
which children's faces
ใบหน้าของลูกคนไหนคงอยู่อย่างเบ่ง บานเหมือนกับดอกไม้
remain in bloom like flowers?
คำตอบผู้
Answer,
ที่ มีความสุขที่แฝงตัวของการได้รับมรดกอันไม่มีขีดจำกัดของเขา
those who have the incognito happiness of claiming their unlimited inheritance
จากพ่อ
from the Father
และกำลังจะมา
and are becoming the masters of the world,
เป็นนายของโลก ผู้ที่กำลังจะมาสาโทปทานด้วยความ
those who are becoming Satopradhan with knowledge and yoga,
รู้และก็โยคะ ดวงญาณเช่นนั้นจะกลับมาบริสุทธิ์อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆใบหน้าของลูกเช่นนั้นจะคงอยู่อย่างมีความสุขในการ
such souls continue to become pure. The faces of such children remain happily in bloom like flowers.
เบ่งบานเหมือนกับดอกไม้
Those souls will continue to receive strength.
ดวงญาณเหล่านั้นจะได้รับกำลังอย่างต่อเนื่อง
Jewels of knowledge will continue to emerge from their lips,
อัญมณีแห่งความรู้นั้น จะปรากฏออกมาจากปากของเขาอย่าง ต่อเนื่อง
and they will become
แล้วพวก เขาก็จะมาเป็นรูปและประสาน
root and Rasayana. They will continue to have visions
พวกเขา นั้นจะมีนิมิต
of the new kingdom.
ของอาณาจักรใหม่อย่างต่อเนื่อง เรื่อยๆบาบาบอกว่าใบหน้าของ
Baba says their faces would bloom in happiness
เขาจะเบ่งบานเหมือนกับดอกไม้
flowers because they constantly have the awareness
เพราะ ว่าเขานั้นมีสำนึก รู้
of what they are becoming and where they are going,
หรือ ว่าเขานั้นจะได้ เป็นอะไร
what they are receiving. The essence from Baba from today's Murli, first point,
สาระ ของคุณธรรมใน วันนี้จุดแรก
become so first class,
จงมาเป็น ชั้นหนึ่งอ่อนหวานและก็สูงศักดิ์ที่ลูกนั้นจะยกย่องชื่อ
sweet and royal that you glorify the Father's name.
เสียงของพ่อได้
Even if someone becomes angry
ถ้าแม้น ใครนั้นโกรธหรือดูหมิ่นลูกเพียงแต่ยิ้มอยู่เรื่อยๆจุดที่สองจงมาเป็น
or insults you, simply continue to smile. Second point,
ผู้ดูแลผลประโยชน์อย่างสมบูรณ์ด้วยการทำตามสีหมัด
become a complete trustee by following Shrimat.
อย่า ได้ทำธุรกิจผิดๆใดๆให้อุทิศตัวลูกเองให้หมด
Don't do any wrong business. Surrender yourself completely.
พรของบัพดาดา
Bapdada's blessing for us children today is,
สำหรับเรา ลูกๆในวันนี้
may you become filled
ขอให้ ลูกนั้นเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยสำนึกรู้ของ
with the awareness of being an ancestor
การอยู่อย่างเป็นบรรพบุรุษ
and sustain everyone
แล้วหล่อเลี้ยงทุกๆคน ด้วยทัศนคติที่บริสุทธิ์ของลูกและพลังของจิตใจของลูก
with your pure attitude and the power of your mind. I repeat,
ซ้ำขอให้ ลูกนั้นจงเป็น
may you become filled with the awareness
ผู้ที่เต็มไปด้วยสำนึกรู้ของการอยู่อย่างเป็นบรรพบุรุษ
being an ancestor and sustain everyone
และหล่อเลี้ยง ทุกๆคนด้วยทัศนคติที่บริสุทธิ์และพลังของจิตใจลูก
with your pure attitude and the power of your mind. When you meet or see souls of any other religion,
เมื่อ ลูกพบปะหรือเห็น ดวงญาณของศาสนาอื่นๆให้มีสำนึกรู้ว่า
have the awareness that all of those souls are from the dynasty of your great
ดวงญาณเหล่านั้นทั้งหลายมาจากราชวงศ์ ของทวดทวดของลูก
grandfather.
ลูกบรามินดวง
You Brahmin souls are the ancestors,
ญาณนั้นคือบรรพบุรุษและบรรพบุรุษหล่อเลี้ยงทุกๆคน
and ancestors sustain
ด้วยการ
Baba says your Brahmin souls
หล่อเลี้ยงนะคะ
are the ancestors,
เราเป็นดวงญาณพระบุรุษและดวงญาณบรรพบุรุษก็จะต้องหล่อเลี้ยงทุกคน
and ancestors sustain everyone. With Alaukic sustenance,
ด้วยการหล่อเลี้ยงอโลกิก ลูกก็จะต้อง
you have to fill all souls
เติมเต็มดวงญาณทั้งหลายด้วยพลัง
with all the powers you have received
ทั้งหมดที่ลูกได้รับจากพ่อ
from the Father.
พลังอะไรก็ตามที่ดวงญาณต้องการให้หล่อเลี้ยง
Whatever power the soul needs,
ดวงญาณ
sustain that soul with that power.
นั้นด้วยพลัง
For this,
สำหรับสิ่งนี้แล้วทัศนคติของลูกจะต้องอยู่อย่างบริสุทธิ์มากๆแล้วจิตใจของลูกก็จะต้องอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลัง
your attitude has to be very pure and your mind has to be calm. Today's slogan is,
คติ พจน์ในวันนี้ผู้ ที่มีทรัพย์
those who have the imperishable wealth,
แห่งความรู้อันไม่เสื่อมสลายก็คือความรู้นั้นคือผู้ที่มั่งคั่งที่สุดในโลก
knowledge, are the wealthiest of all in the world.
ซ้ำ
I repeat,
ผู้ ที่มีทรัพย์แห่งความ
those who have the imperishable wealth,
รู้อันไม่เสื่อมสลาย
knowledge, are the wealthiest of all in the world.
คือผู้ที่มั่งคั่ง ที่สุดในโลก ความรู้เป็นทรัพย์อันใหญ่
Knowledge is such a great wealth
ยิ่ง
that it makes a person wealthiest of
ที่จะทำให้คนนั้นมั่งคั่ง
all in the world.
ตลอดกาลอัจฉะ Om ชานติ
Acha, Om Shanti.